มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน การทำความดี การทำความชั่ว มีผลเป็นอย่างไรนั้น คนในปัจจุบันก็ยังมีความเคลือบแคลงใจ มีความสงสัยอยู่ ว่า เอ๊ะ ทำความดี มันดีจริงหรือเปล่า ทำความชั่ว มันได้ผลชั่วจริงหรือเปล่า เพราะอะไรก็เพราะว่ายังเห็นคนที่ทำความชั่ว ทำบาป ยังมีความเจริญหน้าที่ ยังมีความเจริญในหน้าที่การงานในชีวิต ยังร่ำยังรวยอยู่ ส่วนคนที่ทำความดี ทำความดีทุกสิ่งทุกอย่าง บริจาคเงินทำบุญ ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ ไปเลือกตั้ง ไปสมัครเลือกตั้ง อบต. สมัครเลือกตั้ง สส. อะไรต่างๆ ก็ยังไม่ได้ หรือว่ายังติดคุกติดตาราง ยังประสบข้อกรรมอยู่ บางคนเจ็บป่วยถึงกับล้มตายก็มี มันเป็นอย่างไร ไม่อยากเชื่อแล้ว เรื่องบาปบุญคุณโทษนี่ มันมีจริงดีจริงหรือเปล่า หรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนผิดหรือเปล่า นะ อย่าไม่อยากจะเชื่อเลย อะไรนี่ คนในสมัยปัจจุบัน บางหมู่บางเหล่าก็ยังมีความเห็นอย่างนี้อยู่ หลวงตาก็ขอบอกกล่าวอย่างนี้นะ เกี่ยวกับการทำความดีความชั่ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความดีนะ ความดีคนดีทำได้ง่าย ความชั่วคนดีทำได้ยาก ความดี คนชั่วทำได้ง่ายความดีคนชั่วทำได้ยาก ความชั่วคนชั่ว ทำได้ง่าย ความดี มีผลเป็นความสุข ส่วนความชั่ว หรือบาปก็มีผลเป็นความทุกข์เนี่ยเอาง่ายๆเลยท่านทั้งหลาย ถ้าเราทำ บาปทำกรรมต่างๆพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ามีผลเป็นความทุกข์ <coughs> ส่วนความดีมีผลเป็นความสุขนะมันแตกต่างกันอย่างนี้ ทำไมคนที่ทำความชั่วนะเขาถึงมีความเจริญในชีวิตในหน้าที่การงาน คือในขณะที่เขาดำรงชีวิตอยู่ เขาอาจจะทำความชั่วทำบาปทำกรรม ทางกายทางวาจาอะไรของเขาก็แล้วแต่ละ <coughs> ที่เขาประสบความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้าในชีวิต ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆก็เพราะว่า บุญเก่า บุญเก่าความดีเก่าที่เขาเคยกระทำ มันมาให้ผลในขณะนั้นในตอนนั้น ส่วนคนที่ทำความดี คนที่ทำความดีมาโดยลำดับแต่ว่า ยังไม่ได้รับผลแห่งความดีนั้น ก็เพราะว่า บาปหรือความชั่วของเขานี่มันมาให้ผลก่อน คล้ายๆกับว่า วัตถุอะไรต่างๆที่เราโยนลงมาจากที่สูงถ้าอะไรมันหนักมันก็จะถึงพื้นดินก่อน ผลแห่งความดีผลแห่งความชั่ว ที่แต่ละท่านแต่ละคนทำแล้วในก่อนๆมันมาให้ผลก่อน เราก็อย่าไปกังวลอย่าไปลังเลสงสัยเลยเอาแค่เพียงว่า เราระลึกถึงความดีที่เราทำเรามีความอุ่นใจ มีความชุ่มฉ่ำใจมีความสบายใจเราเคยได้ช่วยคนนั้นคนนี้เคยทำบุญที่วัดนั้นวัดนี้เคยบริจาคทานเคยรักษาศีลเคยปฏิบัติธรรม เราระลึกถึงแล้วเรามีความสุขใจมีความสบายใจนี่ในปัจจุบันนี่เราได้แล้วเรียกว่าความดีให้ความอุ่นใจ ในเบื้องหลังให้ความสมหวังในเบื้องหน้า เราก็จะมีความสุขใจสบายใจ ส่วนความชั่ว หรือบาปนี่ให้ความขุ่นใจให้ความขุ่นใจให้ความทุกข์ใจในเบื้องหลัง ให้ความผิดหวังในเบื้องหน้าเราลองระลึกถึงดูสิที่บาปที่เราเคยทำ เราอาจจะเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะหรือเคย ฆ่าทำร้ายร่างกายใครก็แล้วแต่ลูกเล็กเด็กแดงหรือสัตว์สาวาสิ่งต่างๆ เราระลึกดูเราเคยทำไว้นี่หรือว่าเราไปเคยไปลักไปขโมยหรือไปประพฤติผิดครอบครัวลูกเมียของคนอื่นอย่างนี้หรือเราเคยไปด่าใครไว้เราระลึกถึงเนี่ยเราลองระลึกถึงเราจะมีความทุกข์ใจมีความเดือดร้อนใจขนาดไหน ให้ลองคิดดูพิจารณาดูเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เรื่องความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนี่ก็อาจจะมีคนบางคนมีความเคลือบแคลงใจสงสัยดังที่กล่าวมา ทำดีจนกระทั่งแล้วทำไมไม่ได้ดีสักทีจริงมันได้ตลอดได้ขณะที่เราทำนั่นแหละนะเมื่อเราทำความดีปุ๊บเราก็เกิดความสบายอกสบายใจความดีให้แล้วไม่ใช่ว่าความดีมันจะให้ผลมาเป็นเงินเป็นทองเหมือนเราปลูกต้นไม้เนี่ยท่านทั้งหลาย เราปลูกต้นไม้ขึ้นปลูกต้นมะม่วง กว่าที่เราจะได้กินผลมะม่วงเนี่ยเราก็จะได้รับร่มเงาของมันก่อนได้ร่มเงาของมันได้ใบมันไปทำปุ๋ยก่อนที่จะไปได้กินผลมะม่วงสุกๆหอมๆหวานๆความดีก็เช่นเดียวกันมันก็จะค่อยๆทยอยให้ผล อย่างหลวงตาเชื่อมั่นอย่างแน่นอนในเรื่องบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆในเรื่องของความชั่วก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในชีวิตปัจจุบันของเราที่เราได้รับผลแห่งความทุกข์ความเดือดร้อนในชีวิตของเรานี่ให้ระลึกว่าให้คิดว่านี่แหละคือบาปกรรมที่เราเคยทำไว้แต่ก่อนอาจจะเมื่อวานนี้ สัปดาห์ก่อนโน้นเดือนก่อนโน้นปีก่อนโน้นมันก็มาให้ผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนแก่เราเพราะฉะนั้นให้หมั่นสั่งสมคุณงามความดีไว้เถิดละเว้นความชั่วสั่งสมคุณงามความดีไว้อะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นคุณงามความดีที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเองกับผู้อื่นทำไปเถิดสะสมไว้เรื่อยๆผลแห่งคุณงามความดีนั้นก็จะปรากฏขึ้นกับชีวิตของเราในครั้งต่อไปหลวงตาจะเอาตัวอย่างคนที่ทำความดีคนที่ประสบผลสำเร็จในการทำคุณงามความดีและคนที่ได้รับความทุกข์ยากลำบาก เพราะความชั่วที่เขาทำมาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้น ให้พวกเรามั่นอกมั่นใจในผลแห่งคุณงามความดีต่างๆ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้บอกว่า <coughs> กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกังนะความดีเราทำแล้วได้รับผลดีความชั่วถ้าใครได้ทำลงไปแล้วก็ได้รับผลแห่งความชั่วมีผลแห่งเป็นความทุกข์ให้เรายึดมั่นในหลักการนี้ชีวิตของเราก็จะจำเริญสังคมก็จะร่มเย็นตลอดไปอย่าได้มีมิจฉาทิฏฐิ ในการทำคุณงามความดีหรือทำความชั่วเลยอย่าเห็น ความชั่วเป็นความดีหรือความดีเป็นความชั่วนั่นคือมิจฉาทิฏฐิให้เห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมชีวิตของเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร